โอเค สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาตอบ 2 คำถามก่อนเดินทางไกลนะครับ มีเพื่อนๆถามมาว่า เดินทางไกลปีใหม่ ใช้น้ำมันเบอร์ 50 ได้ไหม ปกติใช้น้ำมันศูนย์อยู่กับ ทำยังไงขี่ขึ้นเขาไม่ให้เขาเรียกว่าอะไรกะโหลกคลัตช์ไหม้นะครับ เอาคำถามแรกก่อน ใช้เบอร์ 50 ได้ไหม ต้องบอกว่าใช้ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้น้ำมันศูนย์อยู่อะนะ คือน้ำมันศูนย์อะมันจะเป็นแค่ 10W30 ถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนมาใช้เบอร์ 50 มันก็ดีกำลังเครื่องมันก็จะไม่ตก แล้วก็มันก็จะปกป้องเครื่องได้ดีกว่าเบอร์ 30 ที่เป็นของศูนย์ด้วยหรือถ้ากลัวมันจะหนืดไปเบอร์ 40 ก็ได้ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันเย็น อากาศไม่ได้ร้อนมาก ยิ่งถ้าไม่ได้แบบไม่ได้ซัดเยอะๆอะไม่ได้ขี่เป็นร้อยอะไรเงี้ยเบอร์ 40 มันก็พอใช้ได้นะครับ แต่ว่าเบอร์ 30อะรับรองว่ากำลังเครื่องตก แล้วก็ปกป้องเครื่องได้ไม่ดีแน่นอน เพราะฉะนั้นเบอร์ 50 หรือเบอร์ 40 ก็ใช้ได้นะครับ เน้นให้เป็นแบบยี่ห้อที่มันดีๆอ่ะมันใช้ได้หมดแหละเนาะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกใส่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นรถใหม่ผมแนะนำแค่ 40 พอนะ ถ้าเป็นรถแบบออกมาเพิ่งจะ run-in ได้1,000 โลอะไรเงี้ยเบอร์ 40 ก็พอ แต่ถ้าเป็นรถที่แบบใช้งานประจำมานานแล้วอะไรเงี้ย วิ่งมาหลายพันโลแล้วเงี้ย เป็นหมื่นโลแล้วเงี้ย เบอร์ 50 ก็ไม่ใช่ทางเลือกที่แย่ เป็นทางเลือกที่ดี แล้วก็ปกป้องเครื่อง safe ด้วยนะครับ save เครื่องด้วย ใช้ได้นะครับ ไม่มีปัญหาหรอกใช้ได้ แต่ถ้าอย่างที่บอกรถใหม่ก็สักเบอร์ 40 ก็พอ แต่ถ้ารถเก่าแล้วก็เบอร์ 50 สบายๆเลย แล้วคุณจะรู้เลยว่ามันขี่ดีกว่าเบอร์ 30 เยอะเลยเวลาขี่ทางไกลนะครับ ก็อันดับต่อไปก็ เรื่องขึ้นเขาเนี่ย เอาจริงๆผมก็ไม่ค่อยเอารถสายพานขึ้นนะ หรืออาจจะมีบ้างขึ้นเนินขึ้นอะไรเงี้ยไม่เท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเป็นขึ้นเขาแบบชันๆ แล้วไม่อยากให้กะโหลกคลัตช์ไหม้อ่ะ มันไม่มีวิธีหรอกนะครับ มันอยู่ที่ skill การขับขี่ของเพื่อนๆหนึ่งนะ กับสอง คือผ้าคลัตช์ของเพื่อนๆอ่ะ มันจับกะโหลกดีไหม มันจับกะโหลกเต็มไหม ถ้าปกติอยู่ทางลาดทางดำปกติเงี้ย แล้วแบบผ้าคลัตช์มันจับไม่เต็มอยู่แล้วอะแล้วพอไปขึ้นเขาเนี่ย รับรองว่าพอเปิดคันเร่งอะทางชันๆอะยังไงมันก็มีโอกาสไหม้นะครับ แล้วอีกอย่างสายพานนะครับ สายพานก็เป็นส่วนหนึ่งด้วย อีกส่วนหนึ่งก็คือการดูแลชุดข้างการทำความสะอาดนะครับ ก่อนก็อย่างน้อยอะที่เราจะไปรู้ว่าเราจะไปอะ ต้องไปขึ้นเขาแน่ๆ ก็ให้ทำความสะอาดก่อน หรือมาอาจจะระบงจะระบีล้างชุดข้างให้มันเรียบร้อย และเราจะได้ดูสภาพสายพานด้วย ถ้าจะต้องเปลี่ยน ใช่ไหมถึงเวลาต้องเปลี่ยนดีกว่าไปขาดบนเขาถูกไหมเราต้อง service ดูก่อนใช่ไหมครับ ก็ผมแนะนำว่าถามว่าสายพานมิชลินอ่ะใช้ได้ไหมใช้ได้นะกับรถเดิมๆนะแต่ถ้าเป็นรถที่เป็นพวกชามปรับองศาสายพานมิชลินผมมองว่ามันไม่เหมาะ มันมีโอกาสลื่นใช่เพื่อนผมใช้อยู่แล้วมันลื่น ส่วนผมอ่ะผมใช้อยู่รถเดิมชามเดิม มันไม่ลื่นนะครับใช้ได้ดีด้วยเพราะว่ามันจะสั้นกว่า 0.5 มิลอ่ะมันทำให้ไม่ลงไปตีแข้งมากสายพานอ่ะมันจะไม่สั่นปับปับเวลาแบบ รอบเดินเบาอ่ะแล้วมันก็เวลาบิดมันจะไม่ลงไปตีแข้งนะครับเพราะมันสั้นกว่าของศูนย์นิดนึงนะครับลองไปหาข้อมูลดูนะสายพานมิชลินมันจะสั้นกว่าของศูนย์นิดนึง ก็อย่างที่บอกถ้าไม่อยากให้กระโหลกคลัตช์ไหม้ เพื่อนๆก็ต้องทำคลัตช์ให้มันจับกระโหลกให้เต็มอ่ะ เพราะว่าบางคนมันมีปัญหาที่ว่า หน้าผ้าคลัตช์อ่ะมันจับไม่เต็มแต่ว่ามันขี่ใช้งานทั่วไปอย่างเงี้ยมันไม่รู้สึกหรอกหรืออาจจะรู้สึกบ้างตอนเปิดคันเร่งสุดแล้วออกตัวแล้วมันฟรีทิ้ง มันอื้อกว่ามันเครื่องมันจะแล่นไปอ่ะนั่นแหละคือมันฟรีทิ้งเพราะฉะนั้นผ้าคลัตช์ปัญหาหลักๆเลยของการขึ้นเขาแล้วไหม้อ่ะมันอยู่ที่ผ้าคลัตช์นะครับแล้วก็การไม่ชินทางด้วยเราไม่รู้ว่าเราจะบิดส่งยังไงวืดส่งขึ้นไปจังหวะเนี้ยส่งได้ไหมหรือจังหวะหน้ามันเป็นโค้งหักศอกมันอะไรเงี้ยเราไม่ชินทางเพราะฉะนั้น มันพูดยากอ่ะมันแก้ไม่ได้อ่ะนะครับต้องลองไปดูแล้วมันไหม้ไหมถ้ามันไหม้แล้วทริปหน้าค่อยไปแก้ตัวแต่หลักๆเลยอ่ะคือ skill การขับขี่จังหวะการโยนขึ้นไปครับขึ้นเขาแล้วก็ผ้าคลัตช์หน้าผ้าคลัตช์ที่จับกับกะโหลกถ้ารู้ว่ามันมีปัญหา ก็อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นคลัตช์คาร์บอนมั้งแต่ว่ามันก็คลัตช์คาร์บอนมันก็ฟรีทิ้งเหมือนกันถ้ามันจับไม่เต็มอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ผ้าคลัตช์แล้วก็กะโหลกเพราะกะโหลกบางคนมันก็ไม่ได้กลมดิกเนาะถ้ามันไม่กลมดิกเนี่ยยังไงมันก็ฟรีทิ้งแน่นอนเพราะฉะนั้น ก็ลองดูก่อนนะครับมันอาจจะแก้ไม่ได้หรอกแต่ก็เป็นแนวทางแล้วกันให้ไปตรวจเช็คอย่างน้อยๆก็ตรวจเช็คสภาพรถแล้วก็ เตรียมตัวให้มันพร้อมก่อนที่จะเดินทางนะครับแล้ว ฟรีทิ้งไม่ฟรีทิ้งไม่กลับมาค่อยมาดูนะครับมาแกะดูโอเควันนี้ลาไปก่อนนะครับเดินทางปลอดภัยปีใหม่นะครับสวัสดีครับ